สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามฟังรายการคุยเรื่องเก่าเล่าความหลังเรากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์เวลาประมาณ แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และทางเว็บไซต์ เอ็น ยู เรดิโอ ดอท เอ็น ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับโดยมีผมธนบัตรใจอินอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ สำหรับเรื่องราวเก่าๆที่เรายังไม่เคยรู้ก็นับว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับเราเสมอนะครับเพราะว่าอดีตนั้นก็เป็นพื้นฐานของปัจจุบันนะฮะปัจจุบันก็เป็นโครงสร้างของอนาคตนะครับผมดีใจแล้วก็ยินดีทุกครั้งที่ได้นำเรื่องราวในอดีตมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังอีกครั้งหนึ่งถือว่าช่วยกันต่อลมหายใจให้กับความทรงจำให้ได้มีชีวิตร่วมกับสังคมร่วมสมัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับรายการคุยเรื่องเก่าเล่าความหลังได้เล่าเรื่องราวของสองพญายักษ์ก็คืออาฬวกยักษ์และท้าวเวสสุวรรณนะฮะบริเวณด้านข้าง พระพุทธชินราช พระปฏิมาองค์สำคัญภายในวิหารหลวงวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกถึงเรื่องราวคติทางพระพุทธศาสนานะครับแห่งความหมายของคำว่ามารวิชัยหรือพระผู้มีชัยเหนือมารนะครับ ซึ่งคำว่ามารนั้นก็แทนความหมายของอาสวะกิเลสในจิตใจของมนุษย์นั่นเองนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเรายังมีเรื่องราวเบื้องหลังพระพุทธชินราชก็คือเรื่องของซุ้มเรือนแก้ว นะครับปัจจุบันก็ยังมีนักวิชาการได้นำเสนอความคิดในสองลักษณะก็คือซุ้มเรือนแก้วนั้นคือเรือนที่ประทับของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และลักษณะที่สองก็คือซุ้มเรือนแก้วนั้นเป็นฉัพพรรณรังสีของพระพุทธเจ้านะครับสำหรับนักวิชาการในกลุ่มแรกสันนิษฐานว่าซุ้มเรือนแก้ว เป็นงานที่เป็นการออกแบบในเชิงสัญลักษณ์นะครับเป็นแทนเรือนที่ประทับขององค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งคำว่าเรือนแก้วมีที่มาจากคำว่ารัตนคระนะครับรัตนะก็แปลว่าแก้วที่มีค่ายิ่งนะหรือแก้วอันประเสริฐส่วนคระนะครับคอระคัง แปลว่าเรือนที่อยู่นะครับเราจะพบคำนี้เช่นคำว่าคารวาสนะฮะแปลว่าผู้ครองเรือนหรือผู้อยู่ครองเรือนนะซึ่งในภาษาสันสกฤตก็จะใช้คำว่าคฤหัสถ์ เพราะฉะนั้นคำว่ารัตนคระจึงแปลว่าเรือนแก้วหรือว่ารัตนคระเจดีย์นะเจดีย์ก็หมายถึงสิ่งก่อสร้างหรือสิ่งของที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกถึงและเคารพบูชานะครับ สำหรับที่ประทับของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นนะครับพระอินทร์เนี่ยได้เนรมิตถวายในสัปดาห์ที่สี่หลังจากการตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณหรือการตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เองนะครับในงานศิลปกรรมที่สร้างรูปเป็นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ในซุ้มนั้นไม่ว่าจะเป็น เหตุการณ์ตอนใดก็ตามในพระพุทธประวัติล้วนเรียกว่าซุ้มเรือนแก้วทั้งสิ้นนะครับซึ่งรูปแบบของซุ้มเรือนแก้วเนี่ยเป็นไปได้ว่าเป็นรูปแบบที่สะท้อนถึงคติความเชื่อเกี่ยวกับการจำลองที่ประทับของพระพุทธเจ้านะครับ โดยพระพุทธประวัติได้กล่าวถึงคันธกุฎีนะครับคันธะแปลว่ากลิ่นหอม ซึ่งพระคันธกุฎีนี้เป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าณพระเชตวันวิหารในเมืองสาวัตถีนะครับอยู่ทางตอนใต้ของ แม่น้ำราปตีหรือแม่น้ำอจิรวดีในสมัยพุทธกาลปัจจุบันอยู่ในรัฐอุตตรประเทศประเทศอินเดียนะครับในประเทศไทยก็มีการสร้างอาคารทึบตันเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปนะสอดคล้องกับการสร้าง ปฏิมาคระนะครับปฏิมาก็แปลว่ารูปแทนองค์พระพุทธเจ้า ก็คือพระพุทธรูปส่วนคระก็แปลว่าเรือนที่อยู่อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับปฏิมาคระจึงแปลได้ว่าเรือนที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับซึ่งปฏิมาคระนี้มีความแพร่หลายอยู่ใน ศิลปะลังกานะครับเป็นอาคารประดิษฐานพระพุทธรูปโดยเฉพาะ สร้างขึ้นจากความเชื่อที่ว่าพระพุทธรูปก็คือรูปจำลองของพระพุทธเจ้า ด้วยเหตุนี้ก็ต้องสร้างที่ประทับเฉพาะส่วนพระองค์นะครับโดยลักษณะของ ปฏิมาคระในลังกาก็จะมีความคล้ายกับแผนผังของมณฑปสุโขทัยนะก็กล่าวว่าเป็นห้องสี่เหลี่ยมภายในมีการประดิษฐานพระพุทธรูปแล้วก็มีประตูทางเข้าจากด้านหน้านะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่นักวิชาการกลุ่มแรกนะครับสันนิษฐานว่าซุ้มเรือนแก้วนั้นก็เป็น ที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนั่นเองนะครับ ส่วนนักวิชาการกลุ่มที่สองนะครับเชื่อว่าซุ้มเรือนแก้วนั้นแทนฉัพพรรณรังสีแห่งการตรัสรู้นะครับ ความเชื่อดังกล่าวปรากฏอยู่ในคัมภีร์ปฐมสมโพธิกถานะครับปริเฉทที่สิบเอ็ดหรือว่ากล่าวสั้นๆโดยเข้าใจง่ายๆว่าคือตอนที่สิบเอ็ดของคัมภีร์ปฐมสมโพธิกถานะครับชื่อตอนว่าโพธิสัพพัญญูปริวัตินะหรือว่าเป็นการ กล่าวถึงการตรัสรู้นะครับกล่าวว่าในสัปดาห์ที่สี่เช่นเดียวกันหลังจากที่ทรงตรัสรู้นะครับพระพุทธเจ้าเสด็จไปประทับนั่งในเรือนแก้วทรงพิจารณาพระธรรมหลายประการรวมถึงพระไตรปิฎกแต่พระสรีระกายยังไม่ปรากฏฉัพพรรณรังสีจนกระทั่งพระองค์ทรงพิจารณาพระอภิธรรมปิฎกถึงเจ็ดคัมภีร์จึงเกิดฉัพพรรณรังสีหรือว่ารังสีหกประการ ซึ่งฉัพพรรณรังสีนะครับถือว่าเป็นรัศมีที่ปรากฏอยู่ในเรื่องไตรภูมิคาถานะครับข้อมูลดังกล่าวนี้นะครับผมได้นำมาจากนามานุกรมวรรณคดีไทยระบุว่าฉัพพรรณรังสีเนี่ยเป็นรัศมีหกประการที่พุ่งออกจาก พระวรากายของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเมื่อทรงกระทำพระปาฏิหาริย์ด้วยฤทธิ์ชื่อว่าอิทธิวิธิยานนะครับ รัศมีทั้งหกประการนี้นะครับลำดับแรกก็จะมี รัศมีสีเขียวนะครับ งดงามดังดอกอัญชันหรือดอกนิรุบลหรือดอกปักตบนะครับหรือกับเหมือนแววหางนกยูงปีกแมลงภู่ก็ปรากฏออกจากพระเกศและพระโลมาทุกเส้นนะครับ รัศมีลำดับที่สองนะครับได้แก่รัศมีสีเหลืองก็จะมีสีเหลืองราวก้านดอกกนิกาหรือว่าหรดาลนะครับหรือว่าเหมือนสีทองสุกก็ปรากฏออกจากพระปฤษฎางค์นะครับ รัศมีลำดับที่สามก็จะมีสีแดงราวกับแสงน้ำครั่งนะครับหรือสีชาติสีดอกชบานะครับ รัศมีลำดับที่สี่เป็นสีขาวงามบริสุทธิ์ดังดอกพุธหรือว่า งามเหมือนสีขาวของหอยสังนะครับปรากฏออกจากพระทนก็คือฟันและพระเนตรสีขาวนะครับ รัศมีลำดับที่ห้าสีแดงอ่อนนะดูเหมือนดอกอโนชาคือดอกต้อยติ่งนะครับ อ่า แล้วก็มีสีแสงเหมือนสีทองแดงขัดนะปรากฏออกจากข้อพระหัตถ์และเล็บพระบาทนะครับ และรัศมีสุดท้ายนะฮะรัศมีลำดับที่หกเป็นสีเหลืองงามนะสุกใสราวกับดาวประกายพฤกษ์หรือว่าผลึกแก้วก็ปรากฏออกมาจากพระอุณาโลมนะครับ รัศมีทั้งหกประการนี้ต่างเปล่งปลั่งนะเปล่งแสงรุ่งเรืองชวัดเฉวียนหมุนเวียน ไปมาออกจากพระวรากายของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับทั้งสีเขียว สีเหลืองแดงขาวแดงอ่อนแล้วก็ มีความสุขสว่างไม่หม่นหมองนะครับ รัศมีเหล่านี้ดูราวกับมีชีวิตมีจิตใจนะครับต่างเปล่งแสงออกมาตามลำดับนะฮะเริ่มที่สีเขียวตามด้วยสีเหลืองนะครับสีแดงสีขาวสีแดงอ่อนนะแล้วก็รัศมีที่มีแสงงดงามเหมือนดาวประกายพฤกษ์นะครับต่อจากนี้คล้ายกับว่าผมจะได้นำนิทานมาเล่าต่อนะครับเนื่องจากรัศมีหรือรังสีต่างๆเมื่อสักครู่ทั้งหกรัศมีเนี่ยนะครับได้มีการพูดคุยกันด้วย ก็จะมีนิทานปรากฏว่า รัศมีสีเหลืองนั้น ราวกับจะถามรัศมีสีเขียวที่อยู่ข้างหน้าว่าเหตุใดจึงไปก่อนตนนะครับเป็นเพราะว่าทำบุญด้วยสิ่งใดไว้นะครับรัศมีสีเขียวก็ราวกับจะเหลียวกลับมาตอบว่า ในอดีตเนี่ยเมื่อครั้งพระพุทธเจ้ายังเป็นพระโพธิสัตว์ชื่อพระเจ้าศรีพีราชนะ ได้ทรงควักพระเนตรออกมาให้เป็นทานแด่พระอินทร์ซึ่ง พระอินทร์เนี่ยได้เนรมิตองค์เป็นพราหมณ์นะมาขอ พระเนตรนั้นนะครับด้วยพระเดชได้ด้วยพระสมภารบารมีนะรัศมีสีเขียวก็ได้นำหน้าไปก่อนรัศมีอื่นๆนะครับฝ่ายรัศมีสีแดงซึ่ง พุ่งตามรัศมีสีเหลืองออกมานะครับก็ได้ทำอาการราวกับจะถามรัศมีสีเหลืองว่า เหตุใดจึงได้ไปก่อนตนนะครับรัศมีสีเหลืองก็จะมีอาการเหมือนรู้แล้วก็หันมาตอบรัศมีสีแดงว่า เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็น วิริยะบัณฑิตนะครับได้ทรงเชือดเนื้อออกมาให้แก่พระอินทร์ซึ่งเป็น พระอินทร์เนี่ยได้เนรมิตองค์เป็นช่างทองแล้วก็ได้ตีแผ่เป็นแผ่นทองปิดพระพุทธรูปด้วยใจศรัทธานะครับตนจึงเกิดเป็นรัศมีสีเหลืองรุ่งเรืองงามดังทองนะครับ ส่วนรัศมีสีขาวก็ได้ถามรัศมีสีแดงที่ไปข้างหน้านะครับรัศมีสีแดงอ่อนถามรัศมีสีขาวที่ไปข้างหน้านะรัศมีสีดังดาวประกายพฤกษ์ก็ถามรัศมีสีแดงอ่อนที่ไปข้างหน้า แล้วก็ต่างได้รับคำตอบถึงบุญบารมีที่ตัวเองได้เคยสั่งสมมาต่างกันซึ่งมีผลทำให้รัศมีสีหนึ่ง ได้พุ่งออกไปก่อน รัศมีอีกสีหนึ่งตามลำดับนะครับ ในที่สุดนะฮะรัศมีสีดังดาวประกายพฤกษ์ก็ได้เล่าถึงบุญบารมีของตน ซึ่งแซงขึ้นไปอยู่หน้ารัศมีสีแดงอ่อนที่อยู่ก่อนหน้าตนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยรัศมีทั้งหลายก็ต่างแข่งกันเหาะไปข้างหน้าแล้วฉายแสงลงข้างล่างทุกแห่งหนจนถึงอเวจีนรกนะครับไปจนสุดแผ่นดินได้ราว สองแสนสี่หมื่น โยชน์พุ่งขึ้นไปบนอากาศพ้นชั้นอรูปพรหมนะฮะขึ้นไปถึง ลมอัชดากาศนะพุ่งไปถึงอนันตจักรวาลทุกๆด้าน สว่างเข้าไปอยู่ใน ทุกซอกทุกเขาทุกถ้ำที่มีที่มืดอยู่ ในขณะที่พระพุทธเจ้าทรงกระทำปาฏิหาริย์นะก็ได้เกิด แผ่นดินไหวทั่วทุกแห่ง มหาสมุทรปั่นป่วนเขาพระสุเมรุเอนเอียงราวกับยอดหวายลนไฟนะครับเครื่องดนตรีบรรเลงขึ้นเองอย่างไพเราะถวายแด่พระพุทธเจ้านะอรูปพรหมทั้งหลายต่างลงมาเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยนะครับ นี่คือเรื่องราวนะที่เป็นที่มาของฉัพพรรณรังสีนะที่ประจำอยู่บริเวณซุ้มเรือนแก้วของพระพุทธชินราชนะครับ นอกจากนี้นะครับในซุ้มเรือนแก้วก็ยังมีสัตว์มงคลต่างๆ ตามคติในพระพุทธศาสนานะครับซึ่งส่วนมากก็เป็นสัตว์หิมพานต์นะครับสำหรับในซุ้มเรือนแก้วของพระพุทธชินราชก็ปรากฏสัตว์สำคัญอยู่สองชนิดก็คือตัวทักกะทอนะครับและตัวมกรนะครับสำหรับตัวทักกะทอนะครับเป็นสัตว์ประหลาดอีกชนิดหนึ่งของโลกหิมพานต์นะ มีกายท่อนล่างเป็นสิงห์นะครับมีหัวเป็นช้างนะครับ เราอาจจะสับสนกับคชสีห์เพราะว่าทั้งคู่มีลักษณะคล้ายคลึงกันมากแต่จุดต่างของสัตว์ทั้งสองชนิดก็คือตัวทักกะทอเนี่ยจะมีเครานะครับแล้วก็มีผมตั้งขึ้นไปข้างหน้านะครับอันนี้สังเกตได้ว่าบริเวณซุ้มเรือนแก้วนะครับของพระพุทธชินราชน่าจะเป็นตัวทักกะทอเพราะว่ามีส่วนผมเนี่ยนะที่ตั้งขึ้นไปนะครับ สำหรับตัวทักทอนะฮะที่ซุ้มเรือนแก้วนั้นจะเป็นทักทอที่คาบแก้วอยู่นะบริเวณพระชานุของพระพุทธชินราชหรือบริเวณเข่าทั้งสองข้าง และปากของทักทอนั้นก็คาบลูกแก้วซึ่งเปรียบเสมือนรัตนะแห่งปัญญาด้วยนะครับส่วนสัตว์หิมพานต์อีกตัวหนึ่งก็คือตัวมกรนะครับอาจจะออกได้ว่ามกระแต่โดยมากนิยมเรียกว่ามกรนะอยู่บริเวณ ส่วนกลางของซุ้มเรือนแก้วนะครับ มกรก็เป็นสัตว์ในตำนานนะที่พบได้ในงานศิลปกรรมของไทยนะครับโดยเฉพาะใน ลวดลายตกแต่งสถาปัตยกรรมและประติมากรรมทางพระพุทธศาสนานะครับ สำหรับลักษณะของ ตัวมกรนะครับก็จะเป็นสัตว์ผสมที่มีรูปร่างประกอบด้วยสัตว์หลายชนิดนะครับแต่โดยทั่วไปก็จะมีลักษณะ คล้ายหัวของจระเข้หรือมังกรนะครับมีปากแหลมมีฟันแหลมคม ลำตัวคล้ายปลานะครับสะท้อนความเกี่ยวข้องกับสายน้ำนะครับ ขาคล้ายกับสิงห์หรือนาคก็สะท้อนถึงอำนาจหรือความแข็งแกร่งนะครับหางเป็นพญานาคก็จะมีลายขดโค้งสวยงามนะครับบางครั้งมกรก็อาจจะมีลักษณะคล้าย ม้าน้ำยักษ์นะครับหรือว่ามีองค์ประกอบของสัตว์ในตำนานอื่นๆมาผสมกันนะครับซึ่งโดยรวมก็จะเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและพลังอันยิ่งใหญ่นะครับซึ่งเชื่อว่าเป็นสัตว์แห่งสายน้ำนะครับมีพลังในการควบคุมแม่น้ำลำคลองนะครับในบริบทของ พระพุทธศาสนาเองนะครับมกรก็มักจะเกี่ยวข้องกับการปกปักรักษาธรรมนะรวมถึงเป็น ผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนาด้วย นะครับปรากฏในศิลปกรรมหลายรูปแบบเช่นซุ้มเรือนแก้วนะหรือว่าฐานพระพุทธรูปนะครับตัวอย่างเช่นซุ้มเรือนแก้วของพระพุทธชินราชที่เรากำลัง เล่าเรื่องราวอยู่นะครับณตอนนี้ปรากฏอยู่เป็นบันไดนาคและราวบันไดนะครับในวัดไทยหรือว่าพุทธศาสนสถานหลายๆแห่ง ก็จะพบตัวมกรคายนาคนะครับอยู่ที่ปลายบันไดแล้วก็มีพญานาคพุ่งออกจากปากของมกรนะครับลักษณะนี้ก็เชื่อมโยงกับความเชื่อว่ามกรเป็นผู้พิทักษ์เส้นทางระหว่างโลกมนุษย์และโลกสวรรค์นะครับปรากฏนอกจากนี้ก็ยังปรากฏอยู่ในลวดลายปูนปั้น ทางจิตรกรรมไทยนะครับการตกแต่งเจดีย์วิหารนะครับหรือว่าศิลปะไทยโบราณก็มักจะวาดภาพมกรเป็นสัตว์ในนิทานชาดกนะครับ ทุกท่านครับเราได้เดินทางมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ เราก็ได้เห็นว่าเรื่องราวของพระพุทธชินราชจริงๆเต็มไปด้วยคติความเชื่อมากมายที่เราได้ยืดยาวมากนะครับจะมีเวลาถึงสามชั่วโมงผมก็เชื่อว่าทุกท่านสามารถ นำข้อมูลมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับพูดคุยกันได้อีกยาวนานอาจจะอีกหลายตอนเลยก็ว่าได้ นะครับสำหรับซุ้มเรือนแก้วของพระพุทธชินราชนะถือว่าเป็นศิลปกรรมที่ทรงคุณค่าทั้งทางศิลปะและทางพระพุทธศาสนานะครับมีความงดงามและมีความหมายที่ลึกซึ้งก็สะท้อนถึงคติความเชื่อของชาวพุทธนะและถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาวจังหวัดพิษณุโลกและที่สำคัญในอื่นใดนะครับก็เป็นมรดกสำคัญของประเทศไทยด้วยนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการคุยเรื่องเก่าเล่าความหลังในวันศุกร์หน้าเวลาประมาณ แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และทาง เอ็น ยู เรดิโอ ดอท เอ็น ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ